สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อีฟ เองนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำ back bending กันนะคะ เดี๋ยวเรามา warm ก่อนสักนิดนึงไปวิ่งมาเหงื่อแตกโชกเลยอ่าอันดับแรกแยกกางขาออกจากกันให้กว้าง แล้วก็พยายามเปิดปลายเท้าออกนะ ให้ขากว้างกว่าสะโพก แล้วก็หายใจเข้ายืดแขน หายใจออกวางลง บริหารวอร์มยืดแขนกันก่อนสักนิดนึงนะคะ จากนั้นประสานมือหายใจเข้าหายใจออกกดสะโพกลง อ่าหายใจเข้าหายใจออกกดสะโพกลง เป็นการวอร์มนะคะ หน้าขาแล้วก็ข้อต่อสะโพก วอร์มหน้าขาของเราเพื่อให้หน้าขาของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นไปในตัวด้วยนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาสควอตหุบปลายเท้าเข้าอ่าแล้วก็หายใจออกกดกดสะโพกลง สี่ถึงห้า ครั้งแล้วหายใจเข้ากลับขึ้นมาขมิบดันสะโพกไปด้านหน้าอ่ะเอาใหม่ หายใจเข้าหายใจออกกดกดกดสะโพกลง สี่ถึงห้า ครั้งแล้วหายใจเข้ากลับขึ้นมาแล้วสะโพกขมิบก้นด้วยนะขณะที่เรา ดันสะโพกไปที่ด้านหน้านะคะโดยพยายามทิ้งน้ำหนักไปที่ปลายที่ส้นเท้าให้ปลายเท้าเปิด ขณะเดียวกันพยายามเขม่าท้องให้หลังตรงไว้นะคะอ่าคราวนี้ค่ะยืดแผ่นหลังไปที่ด้านหน้า วอร์มสักนิดนึงที่บริเวณข้อต่อสะโพกเห็นไหมบริเวณที่มืออีฟจับโอเคจากนั้นก้าวเท้าไปเป็น downward facing dog เลยขยับขาเข่าเท้าขึ้นลงคราวนี้บริหารค่ะข้อต่อโดยการงอเข่านะแล้วก็หมุน ออกไปทางด้านข้าง สี่ถึงห้า ครั้ง การวอร์มเนี่ยจะเป็นการวอร์มเพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อนะคะต้นขาด้านในของเราเนี่ยแข็งแรงเพราะว่าการทำ bending เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาสักนิดหนึ่งจากนั้นค่ะด้วย varial great varial นะคะก้าวขวาไปข้างหน้าเลยอ่า แล้วค้างไว้เปิดส้นเท้าซ้ายค่ะเป็นการนะคะฝึกความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อขาขวา จากนั้นตามด้วยข้างซ้ายซึ่งจะค้างไว้กี่ลมหายใจก็ได้แต่อย่างน้อยนะคะ ห้าถึงหก ลมหายใจขึ้นไปถ้าแปดลมหายใจเนี่ยได้ยิ่งดีเลยนะคะพยายามเขม่าท้องด้วยนะขณะที่ทำ แล้วก็ทำซ้ำไปนะคะขวาซ้ายเนี่ยเป็นหนึ่งเซตซึ่ง จะทำประมาณ สามถึงสี่ เซตแล้วแต่เลย ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อทำเซตสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อาจจะรู้สึกแบบว่าเมื่อยๆนะคะ ที่ล้าที่ต้นขาสักนิดนึง แล้วก็ไปที่ downward แล้วขยับขึ้นลงได้ ต่อไปค่ะ คราวนี้นะคะ แยกกางขาให้กว้างกว่าสะโพกนิดนึง แต่ไม่ต้องมาก พยายามเก็บให้ปลายเท้าตรง แล้วเหยียดแผ่นหลังยืดออกมาที่ด้านหน้า มือวางลง เห็นไหมหัวไหล่กับข้อมือเนี่ยจะตรงกัน และจากนั้นค่ะ หายใจออกค่อยๆกดสะโพกลง ให้สะโพกนะคะกับหัวเข่าเนี่ยตรงกันสักนิดนึง เขม่าดูดท้องไว้แล้วก็คราวนี้ค่ะ ทรงตัวแล้วค่อยๆสเตรทเหยียดแผ่นหลังเหยียดแขนประสานมือค่ะ ยืดออกไปที่ด้านหน้า ต้นแขนแนบติดใบหูโฮไว้สักนิดนึง อ่า ถ้าไม่ไหวนะคะ ก็ยืดขาทั้งสองกลับขึ้นมา ขยับขาเข่าขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็จากนั้นทำซ้ำไปอีกนะคะ จะกี่เซตก็ได้นะคะ อย่างน้อย สามถึงสี่ เซต โดยแต่ละเซตเนี่ยให้พยายามค้างไว้นะคะ อย่างน้อย ห้าถึงหก ลมหายใจ ถ้าไหวนะคะ แต่ถ้ามากกว่านั้นน่ะ ก็จะเป็น แปด ลมหายใจก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ยิ่งกล้ามเนื้อต้นขาในเนี่ย ข้างในต้นขาเนี่ยของเราแข็งแรงเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งขึ้นนะคะ back bend ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อ่า คราวนี้ต่อไปเซตต่อไปค่ะ ประสานมือเหยียดแขนยืด แล้วหายใจกดสะโพกลง พยายามเขม่าดูดท้องไว้ อ่า แล้วค้างไว้เลยค่ะ พยายามนะคะ อย่าเผลอกั้นหายใจ หายใจเข้ายืด แล้วก็หายใจออก ค่อยๆกดลง ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ กี่ครั้งนะคะก็ได้ แล้วแต่เลยเท่าที่เราไหว เพราะหลักการสำคัญคือลมหายใจอย่างเดียวเลยนะคะ เหนื่อยนะ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว คราวนี้นะคะ back bending เข้าสู่ท่าบริดก่อนเลย เข่ากับส้นเท้าตรงกันนะ พยายามดันอกขึ้นให้อกชิดติดคางได้ยิ่งดี จะทำซ้ำนะคะ อีกประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการวอร์ม อาจจะวอร์มเยอะหน่อยสักนิดนึงนะ <laughs> อ่ะ คราวนี้นะคะ หากวอร์มนะคะ เตรียมพร้อมแล้ว ยกสะโพกขึ้น ค่อยๆขยับส้นเท้าเข้ามา ให้มือเนี่ยสามารถนะคะ จับส้นเท้าได้ คราวนี้นะคะ เมื่อจับได้แล้ว วางมือไว้ข้างใต้หัวไหล่ ปลายนิ้วหันเข้าหาลำตัวหายใจเข้ายืดอกขึ้น เข้าสู่ท่าสะพานโค้ง พยายามยืดหน้าขา ยืดแขนให้มากที่สุด คราวนี้วิธีการหายใจออกค่อยๆกลางกระหม่อมวางลง แล้วค่อยๆปล่อยมือทีละข้างจับไปที่ข้อเท้า ยกส้นเท้าขึ้น แล้วคราวนี้หายใจเข้ายืดอกค่ะ ดันลำตัวยืดอกไป จะรู้สึกที่หลังบนนะคะ มากขึ้นเต็มๆเลย คราวนี้ต่อไปเป็น wheel pose กระเถิบมือนะคะ นิ้วโป้งเข้าหากัน แล้วขยับเท้าเข้ามาชิดติดกัน แล้วพยายามยืดหน้าขา ยืดหลัง ยืดอกให้มากที่สุด นั่นแหละ หายใจออก ค่อยๆลง ศีรษะ หัวไหล่ แผ่นหลัง ขึ้นอย่างไรลงอย่างนั้นนะ คราวนี้ทุกครั้ง back bending เสร็จก็ต้องกดเข่าชิดติดอกขณะเดียวกันพยายามกดสะโพก กดก้นกบลง กดแผ่นหลังล่างลงด้วยนะ บ๊ายบาย